สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 จัดการอบรม พัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตบุคลากรในสังกัดปลดหนี้มีออมค่ะ ที่โรงแรม Horizon Village and Resort หรือสวนทวีชน ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ นางเหมือนใจวงใหญ่ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตบุคลากร ในสังกัดสปท.3 และสปชส. 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน โดยมีบุคลากรในสังกัดร่วมอบรมจำนวน 120 คนค่ะ
ทางผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กล่าวว่าการอบรมครั้งนี้จะช่วยพัฒนาบุคลากรด้านการวางแผนการเงิน เพิ่มวินัยทางการเงิน ให้กับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดสปท.3 ให้มีคุณภาพชีวิตหลังเกษียณที่ดี ไม่ต่างไปจากก่อนเกษียณอายุราชการ
การประชุมในครั้งนี้ค่ะ มีวิทยากรจากธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคเหนือ มาบรรยายในหัวข้อปลดหนี้มีออม Clear Debt Save Money ให้ความรู้ด้านบริหารการเงิน ใช้เงินเท่าที่มี เป็นหนี้เท่าที่จ่ายไหว มีเงินออมเผื่อฉุกเฉิน และมีเป้าหมายทางการเงิน ให้ผู้เข้าอบรมค่ะ ได้มีการวางแผนทางการเงิน เพื่อการเกษียณอย่างมีคุณภาพค่ะ